เจแต่กับพี่น้องให้อย่างเดียวละค่ะนะคะ เออ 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 ใช่ใช่เออ ใช่บาหลีพูดมาถูกต้องทุกอย่างบาหลี เออ ถูกต้องลูกถูกต้องอ่ะเด็ดด้วยบาหลีเด็ดด้วย เออ เด็ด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 กันเลย อีกคนก็อย่าอู้นะ อย่าอู้นะ ให้ยี่สิบบาทนะ เด็ดพริกอ่ะ
ได้ได้
อย่าอู้ อย่าอู้
ให้ตายฟรีเลย
ปากเคี้ยวด้วย ขโมย ขโมยพริกเหรอใส่ปากเหรอฮะ
กูไม่ได้ขโมยนะบ้านกูนะ เดี๋ยวมึงก็ถูกยิงโดยอัตโนมัติ
ต้มตู้นู่นเลย
อืมให้เด็ดพริกจะขโมยพริกใส่ปากเคี้ยวใหญ่เลย
คนมันตายเขาหมั่นไส้เขาบอกจะแอบยิงมันเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เพื่อนพี่มาโนดพูดกันหมดเลยนะ
นั่น คุณกันพัฒน์บอกว่าจะขโมยพริกใส่กระเป๋าเขาเห็นอยู่เนี่ย อย่าขโมยพริกนะให้เด็ดพริก
บ้านกูนะมึงอย่าพูดนะ กูไม่ได้ขโมยบ้านกูหรอก
ขโมยไม่ขโมย
เดี๋ยวตายโดยจริงจังเลยนะ
เออ
ไม่ขโมยขโมยขโมย
คนบ้านตายก็พูดกับตำรวจเยอะเลย
เขาบ้านหนึ่งเขาฟ้องฉันมาเนี่ยว่าคุณจะขโมยพริกอ่ะ
เฮ้ยเขาจะฟ้องมึงทำเฮียอะไรล่ะ
พูดเพอๆสิเธอ คุณรัตนาหอเล
เดี๋ยวเหอะบ้านกูชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นหมด พระสงฆ์พูดเลยนะเขาอัตโนมัตินะ
เนี่ย FC เขาเห็นว่าคุณจะขโมยพริกใส่กระเป๋าเนี่ยเขาฟ้องฉันมาเนี่ย คนบ้านเหนือเนี่ย เนี่ยเขาฟ้องมาเนี่ย
กูจะขโมยทำเฮียอะไรล่ะบ้านกูกูจะขโมยทำเฮียอะไรปากมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายอัตโนมัติ
ยังไง เออ เออ อัตโนมัติอีกแล้ว
พระสร้างสรรค์เลยนะปากอย่างนี้นะอืมน้องจ๋า
อย่าตบค่อยตบเลย
มันใส่ปากเผ็ดหมดเลยเนี่ย
ก็เธอเธอด่าทำไมอ่ะ ถ้าเธอด่ามาพี่ยัดปากอ่ะบอกแล้วอ่ะฉันบอกแล้วอ่ะ
มึงสอนเขาเนี่ยอีเหี้ย
อ่าฉันสอนอย่างนี้แหละเพราะเธอด่าไง
ปากมึงไม่ดีอย่างนี้นะที่จุกเขาก็พูดตรงนั้นนะ
อ่า ถ้าเธอด่าเมื่อไหร่พริกยัดปาก ฉันบอกบาหลีไปแล้ว ถ้าเธอด่าเมื่อไหร่พริกยัดปาก อย่าอย่าอย่าทำอะไรเขานะ
เฮ้ยมึง
เด็ดพริกเลย เด็ดพริกเลย
อีอีนี่ขอให้
อย่านะอย่านะ
ให้คนมายิงตายเลย
อย่ามาชี้หน้าฉันนะ อย่ามาชี้หน้าฉันนะเฮ้ย
เฮ้ย สงสั่งให้ชี้เลยคนมาตายก็มาแอบยิงเลย
เฮ้ย แม่ชีก็สั่งฉันชี้ชี้หน้าเธอเหมือนกัน
ชี้ไปสิอีเหี้ย
เออเออเอาด่าอีก เอาพริกใส่ปาก เอาพริกใส่ปากเลยบาหลีพริกใส่ปากเลย บอกแล้วถ้าด่าเมื่อไหร่พริกใส่ปาก
พี่โนดมา
เดี๋ยวเหอะ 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 เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นนะ
ด่าเมื่อไหร่เอาเอาพริกใส่ปากอ่ะหนูที่จะให้หายด่าไหม
พระสงฆ์เขารู้เรื่องหมดเลยตำบ้านใต้ก็รู้เรื่องกันหมดเลยเดี๋ยวยิงมันนะ
เออหายด่าไหม ด่าฉันเมื่อไหร่เอาพริกยัดปากทันทีแหละ บอกให้เลย ให้ FC ได้เห็นได้เห็นด้วยทำต่อหน้ากันเลยเนี่ยไม่ต้องทำลับหลังทำต่อหน้าเลย เดี๋ยวถ้าจะด่าเมื่อไหร่นะ เอาอีก ฉันให้เธอเด็ดพริกไม่ให้เธอมาสับพริก
กูไม่สับพริกแล้วกูสับคน
เออเออเออดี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 เลยดีเลยบาหลี บอกแล้วถ้าด่าเมื่อไหร่เอาพริกใส่ปาก
เดี๋ยวที่จุกเจ้าหนาก็บังเกิดขึ้นนะปากเฮี้ยๆอย่างนี้พระสงฆ์สั่งการคนมันตายมาแอบยิง
เออเอาซิเอาซิ เอาซิ นี่ฉันมีลูกมือแล้วด้วยบอกให้ ด่าเมื่อไหร่พี่ใส่ปากทันที ถ้าเธอไม่ด่าเขาก็ไปทำเธอ ถ้าเธอด่าเมื่อไหร่เธอโดนพี่ยัดใส่ปาก
ก็มึงสอนเขานี่
ก็ใช่ไงฉันจะสอนเขาดีไง
นี่ให้มึงตายโดยอัตโนมัติ
เออ ถ้าเธอด่าฉันเมื่อไหร่เธอโดน เออ
พี่โนดมา พี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
เออ ของฉันก็โกตองก็มา พี่ตีก็มา
อีปากอย่างนี้นะ
เออเธอถ้าเธอมีพี่น้องคนเดียวเหรอฉันก็มีเหมือนกัน
เสกแล้ว มึงไม่มีหรอก
ฉันฉันฟ้องโกตอง เออ เอาเซ่เอาเซ่
น้องเจ๊เผ็ดมากเลยเนี่ย
เออเออก็เธอจะด่าสิ ถ้าด่าเมื่อไหร่พี่ใส่ปาก
นี่นี่นะ
เอาไหมล่ะ
บัญชาการอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตายเลยเนี่ย
ด่าสิด่าอีกสิด่าอีกสิด่าอีกเอาพริกใส่ปากอีกด่าสิ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาพี่โนดมานะ
เออ เดี๋ยวจะด่านะบาหลีเอาพริกใส่ปากเออถ้าด่านะ
มึงมาที่ยัดกูกูจะยัดมึงให้
เออเออ เออเอาสิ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 เออ
ยัดกูนะ
จบค่อยจบเลย
มันบอกเขายิกยิกเนี่ยลวงห่างลวงห่างหน้าห่าง
เจ๊กัดก็ไม่เอา
นิสัยไม่ดี ชอบด่าคนอื่นก้าวร้าวคนอื่นบาหลีนั่งเด็ดไปบาหลีนั่งเด็ดไปถ้าเขาด่าเมื่อไหร่ค่อยพริกใส่ปาก
เดี๋ยวใส่ลุงติดมาหมดพี่โนดมาหมดเลย
นั่งเด็ดไปมาดีนั่งเด็ดไปไม่ต้องมายุ่งเขาถ้าเขาด่าเมื่อไหร่พริกใส่ปากจะดูที่ว่า
เนี่ยมึงสอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
เออ เออ เอาสิเอาสิเอาสิเออเออด่าอีกเอาพริกใส่ปาก อย่าทำอะไรเขานะเขานั่งเด็ดพริกนะเธออะ
น้องจ๋าเจ๊เผ็ดมากเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่โนดมา
เออเออมาเหมือนกัน ของฉันก็มาเหมือนกันก็ตองมาก็ตองมาก็ตอง
พี่อันเข้ายัง
เออ มา เอาสิเอาสิ
แล้วแม่พี่อัน
เออ
สาวลงอ่ะ
เกลือจิ้มเกลือแล้ววันเนี้ยให้เด็ดพริกแล้วมาด่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่าเมื่อไหร่พี่ใส่ปากทันทีบอกให้บาหลีถ้าเขาไม่ด่าบาหลีไม่ต้องทำไม่ต้องใส่ลูก ถ้าเขาด่าเมื่อไหร่พี่ใส่ปาก
สั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตายอัตโนมัติ
เออเออดูที่จะด่าอีกไหม
น้องน้องจ๋าเจ๊เผ็ดมากเลยเนี่ย
เออไหนอะมีใครอะคุยกับใครอะคุยกับใครคุยกับเบียร์สีเหรอ
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาพี่ศักนินมาหมด
เออเออเออโอ้ยน้ำลายยืดเลยเว้ย อย่าด่านะถ้าด่าโดนอีกบอกให้เลย
มึงสอนให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติเลยนะพระสงฆ์
เออ ถ้าเธอไม่ด่าเธอก็เธอก็ไม่ไม่ไม่เผ็ด ถ้าเธอด่าเมื่อไหร่ก็เผ็ดทันทีละเอา
อะไรไม่รู้ใหญ่
เอางี้แหละ เกลือจิ้มเกลือกับเธอ ไม่งั้นเธอไม่รู้ความรู้สึก เธอก้าวร้าวก็หมด อะไรก็หมดเลย
เดี๋ยวให้คนมายิงมึงตายอะ
เออ ตายพร้อมเธอแหละ
ไม่ตายหรอก
เออ ฉันก็ไปตายเหมือนกัน
มันจะล้างหูข้างหน้า
เออให้ให้ให้เด็กไป เออต่างคนต่างเด็ดไป อย่านะถ้าด่าเมื่อไหร่เสร็จถ้าด่าเมื่อไหร่เสร็จบอกให้ เออ นั่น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 ไปทำอะไรเขาอ่ะไปทำอะไรเขา
น้องจ๋าเจ๊เผ็ดมากเลยเนี่ย
เออก็อย่าด่าสิ
กูไม่ได้ด่าเลยนะ มันด่ากูนะ
ใครด่า
โอ้โหย
บาหลีมันด่าตรงไหนเนี่ย
กูเงียบเชียบมึงมาพูดอย่างนี้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการให้คนมาแอบยิงมึงอะ
ช่างกล้าใส่ร้ายเขานะหาว่าเขาด่าดูดิช่างกล้าใส่ร้ายดูดิ
มาส่งตาม
เขายังไม่ด่าอะไรคุณเลย
เผ็ดมาก เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
เออนั่นแหละ ถ้าด่าเมื่อไหร่อะเอาอะพริกยัดปากจริงๆด้วย
พระสงฆ์พูดกับเราเลยนะ
เอาให้ให้ FC เห็นเห็นกันเลย ดูซิว่าจะมีจะด่าอีกไหม จะด่าอีกไหม เออเออเออนี่แหละได้รู้จักเข็ดจำได้รู้ว่าเราพูดจริงทำจริง เด็ดพริกไม่ได้ให้คุณมานั่ง อยากกินพริก
เออพูดอย่างนี้นะดิก็ตาย
เออเออเออ เออ
พี่โนดมา พี่ดนัยมา พี่ศักนินมาหมด
เออไปเรียกมาด้วยมาเรียกมามามาช่วยเด็ดเด็ดพริกเลยพี่น้องเธออะไปเรียกมาเลยอ่านะนั่งเฉยๆนะบาหลีมันเด็กของบาหลีไปนะเออเธอเด็กของเธอไปเธอไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลย
มึงก็ไม่ต้องมายุ่งบ้านกูเลย
เออฉันไม่ยุ่งกับเธอหรอก
เดี๋ยวคนจะได้ยิงโดยอัตโนมัติเลย
เออเออบาหลีเด็ดไปบาหลีเด็ดไปเออคนไหนทำไม่ดีต้องทำโทษ เออเราต้องทำโทษทำโทษ นี่ฉันให้คุณเด็ดพริกไม่ให้คุณนั่งกินพริก คุณทำปากซื่อๆทำไม
กูแหกปากบ้างนะ
เออ
เดี๋ยวคนมายิงมึงโดยอัตโนมัติ
เออ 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 เออ
พี่โนดมาพี่ดนัยมาพี่ศักนินมา
เออนั่นแหละ จะได้จะจะจะได้เลิกด่าไง นี่แหละ เรามีข้อ เอ่อ แก้ให้เขาแล้ว ถ้าด่าเก่งเมื่อไหร่ต้องทำแบบนี้แล้ว จะได้เข็ดจำ เดี๋ยว ด่าคนเลื่อยเปื่อยไม่เอา เออ ด่าอีกสิถ้าด่าอีกใส่ปากอีก เอาให้ FC เห็นนี่แหละดูซิว่าจะหายไหมจะหายคำด่าไหม
ทุกคนฟังไว้ได้ดูมันพูดกับเราเนี่ย
กันนั่นแล้วถ้าเธอไม่ด่าก็ก็ก็ไม่เจ็บตัว ถ้าเธอด่าเจ็บตัว
โอ้ยมาบัญชาการปากในบ้านเรางี้เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่แอบยิง
อ่า อ่า ก็ลองดู ดูเราสักตั้งหนึ่งซิวันเนี้ยจะดูซิว่าหายจะหายด่าไหมกินพริกเนี่ยจะหายด่าไหมขนาด FC บอกว่าพริกแซบแล้วปากเธอยังแซบกับพริกอีก
มึงสั่งการอย่างนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ
อ้าว ถ้าเธอไม่ทำความผิดเธอก็ไม่โดน คุณรัตนาห่อเล่
มึงเนี่ยนะไม่ใช่คนดีเลย
ฉันไม่เอาหรอกนามกุลเนี้ยฉันมีนามกุลของฉันอยู่แล้ว
มึงมาอยู่บ้านกูนะ.